ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นเหมือนเดิมทุกๆครั้งที่เราได้เริ่มต้นผลงานใหม่ๆ ยิ่งแบบอ่ะอันนี้ดีหน่อยที่เราได้เริ่มกับเข้มอย่างน้อยเราเราเคยเจอกันเราเคยเราเคยเล่นหลายๆโปรเจกต์ด้วยกันเรารู้จังหวะกันและกันและอ่ะมันมันง่ายขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังตื่นเต้นเพราะ character เนี้ยในเรื่องเนี้ยค่ะมันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆทั้งตัวมุกเองแล้วก็ตัวเข้มเองด้วยค่ะจะเป็นความยากในในแนวนั้นที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นใช่
ความสนิทก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
เราสนิทกันอยู่แล้วครับ เรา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 เป็นเพื่อนกันเราเจอกันตลอดอยู่แล้ว และพอพอแบบในช่วง <laughs> ในช่วงสัญญาของเราก็อยู่ใกล้กันอยู่แล้ว แล้วพอออกมาเนี่ยเราก็พยายามหาอะไรที่มันมันเหมาะสมกับเราแหละ แล้วก็ปรึกษากันเรื่อยๆอยู่แล้วครับ มันก็เลยไม่ได้มีอะไรที่ต้องแบบคิดมากในเรื่องของการตัดสินใจร่วมกันในการทำงาน
แสดงว่าอย่างมาที่นี่ก็ก็คุยกันว่าเฮ้ย
ใช่ครับ ก็มีปรึกษากันแหละครับ กับกับผู้ใหญ่ด้วย ปรึกษากัน
คือจริงๆเราก็มีการคุยกันตลอดค่ะว่าว่าแนวโน้มเออเราคิดยังไงหรอในอนาคตนู่นนี่นั่นทั้งปรึกษาผู้ใหญ่เองปรึกษาตัวเราเองหรือให้ความคิดเห็นซึ่งซึ่งกันและกันเองอะไรพวกนี้เราเรามีกันตลอดอยู่แล้วค่ะแต่ถามว่าเราคิดว่าเราจะมาเจอกันไหมเราก็ไม่ได้คิดนะคะ
ใช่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 
ถ้าถ้าพูดแบบตรงๆเลยใช่ค่ะ
พอพอมาเจอก็คือโล่งเพราะว่าทำงานด้วยกันอยู่แล้วมันเลยสบายเนาะ
พอพอมาเจอก็แบบ คือทุกอย่างระหว่างทางจริงๆมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาค่ะคือมุกก็โตไม่ใช่โตมาคือมุกก็ออกมาก่อนนะช่วงนึงเข้มก็ออกเวลามันไม่ได้ตรงกันระหว่างทางมันก็แบบมีการอ่ะผ่านโปรเจกต์นี้มาจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทุกอย่างมันมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาอ่ะจนสุดท้ายมาเคาะที่เขาเราก็รู้สึกอ่ะโอเคสบายใจละอย่างน้อยเราเรารู้จักกันแล้วเราก็ไปในทิศทางที่ดีได้ใช่
คาดหวังกับบ้านหลังใหม่ไว้ยังไงบ้างคะ
คาดหวังไหมหนูว่าทุกคนคาดหวังแหละคาดหวังให้ให้ทุกอย่างมันดีผลงานในอนาคตมันออกให้ให้มันออกมาดีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่กดดันตัวเองค่ะมุกก็อยากให้ให้ทุกทุกอย่างมันดีที่สุดเราทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราสามารถได้ไม่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงมุกเชื่อว่าทุกๆคนเห็นความตั้งใจของเราที่อยากจะให้โปรเจกต์นี้ออกมาดีค่ะ
ก็คาดหวังครับ อายุก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว <laughs> มันก็เลยรู้สึกว่ามันมันเราก็ยังทำอะไรยังสามารถทำอะไรที่มันแตกเขาเรียกว่าอะไรแตกต่าง
อืม
จากสิ่งที่ใช่
เอาไว้
<laughs> ก็ก็คาดหวังก็คาดหวังครับคาดหวังคาดหวังคาดหวังครับ
ก็มี
ก็อยากอยากให้งานที่เราได้รับครั้งนี้มันออกมาดีแล้วครับ
ค่ะ
ขออนุญาตถามทั้งคู่ได้เซ็นกับช่องวันไหมคะ หรือว่าเป็นอิสระ
เซ็นครับเซ็นครับ
ค่ะต้องบอกว่าด้วยด้วยโปรเจกต์นี้อะค่ะเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆแล้วก็ ตรงกับสิ่งที่เรามองว่าเฮ้ยเราเราอยากหาประสบการณ์จริงๆแล้วแล้วมันมันหายากมากๆที่แบบเอ้ยวันหนึ่งเราเราจะได้แบบเฮ้ยเล่นโปรเจกต์ที่ใหญ่แบบนี้ได้เดินทางไปต่างประเทศ
อืม
ได้ co-production กับต่างประเทศและร่วมแสดงกับนักแสดงต่างประเทศอีกซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วมันก็ยากกับเราจริงๆแล้วเราก็รู้สึกโอเคเราเราอยากได้เราอยากเล่นเราอยากแบบ
ใช่ใช่
เราอยากลองกับประสบการณ์นี้เราก็เลือกตัดสินใจที่จะเซ็น
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่อย่างที่พี่ป้อนบอกแหละครับว่าโปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์ international เพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เข้ามา ซึ่งถ้าเราไม่รับไว้มันมันก็น่าเสียดาย
ใช่
เพราะฉะนั้นการที่จะได้เล่นเราก็ต้องเซ็น
มันรู้สึกการทำงานมันง่ายขึ้นไหมจากการที่แบบสัญญา
ก็เหมือนเราโตด้วยกันแหละค่ะ
อืม
คือมันมีโอกาสมามามาให้เราเราก็เต็มที่กับมันก็เราก็เราก็เติบโตไปด้วยกันตามเส้นทางนี้เราก็มีเป้าหมายของเราอย่างชัดเจนว่าคือเราก็โตกันแล้วนะคะเราก็เลือกเลือกกันประมาณนึงว่าเอ้ยเราอยากเล่นแบบไหนในในวันที่เราเดินออกมาเป้าหมายของเราจริงๆคือเราเราอยากลองอะไรใหม่ๆแบบจริงๆเท่าเท่านั้นเองอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยโอเคมันตอบโจทย์เราก็เลือกที่จะลองเดินไปในเส้นทางนั้นดูค่ะ
เรื่องเรื่องมันก็ตอบโจทย์
ใช่ครับ คือพอมาที่นี่เนี่ยต้องเล่าในเรื่องของภาพรวมแหละครับว่า อิสระทางความคิดของที่นี่เนี่ยให้เราได้เยอะมากๆ ซึ่งเราก็ถือว่ายังเป็นคนรุ่นใหม่อยู่ ยังไม่ได้แบบอยู่ในเจนอื่นอะไรเงี้ย
เชื่อเชื่อเชื่อ
ใช่ใช่พอพอมาที่นี่เราก็มาคุยกันในเรื่องของเอ้ยถ้าเกิดว่าผมอยากทำงานแบบนี้เป็นยังไงบ้าง มันพอเป็นไปได้ไหม ผมมีแนวคิดในเรื่องของการทำงานของตัวเองเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ พี่พี่พอโอเคไหมสำหรับที่นี่อะไรเงี้ยครับ ซึ่งที่นี่เขาก็ปล่อยบอกว่าถ้ามีโปรเจกต์อะไรที่อยากจะทำอยากจะเล่น อยากจะลองมา casting ดู มาคุยกันดูอะไรเงี้ยครับ มันก็มันก็ค่อนข้างที่จะเราเลือกที่จะทำงานได้ว่าเราอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมในในอนาคตของตัวเองในข้างหน้าว่าจะเป็นแบบไหน
แสดงว่าตอนนี้มีสิ่งที่อยากทำในหัวคือเต็มไปหมด
ใช่ใช่ เยอะครับ เยอะครับ เพราะว่าช่วงเวลามันมันสั้นอ่ะ
อืม
พอเราได้เจออะไรที่ที่มันตรงกับสิ่งจริตเราหรือว่าความต้องการของเราจริง ๆ มันก็ค่อนข้างที่จะเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ